ช้คำสั่ง rectangle นะครับ เขียนกระจกห้องน้ำตัวนี้นะครับ โดยเข้าคำสั่งย่อ rec space bar ครั้งหนึ่ง ไปทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนต่อไปครับเราเจอตู้นะครับ ตู้นี้มีความหนาที่ 1 เมตรนะครับ และก็มีความสูงที่ 0.85 พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเลือกดูว่า layer ตู้นี้ใช้ layer อะไร ก็ใช้ wall เหมือนกันนะครับ เราก็กด Escape เพื่อปลดจากการเลือก เรามาทางรูปทางด้านขวามือพื้นที่ทำงานของเรานะครับ ให้เรากลับไป layer wall เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ W ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วไป wall โดย by layer เหมือนกันนะครับ แล้วพิมพ์ rec เข้าคำสั่ง rectangle นะครับ เพื่อเขียนตู้ space bar ครั้งหนึ่งนะครับ เราไประยะที่ 1 เมตร และเราไปชนกับแนวของผนัง ซ้ายครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ด้านนอกของตู้แล้วนะครับสำหรับรายละเอียดตัวของตู้นี้เราจะใส่อีกทีนะครับ เพื่อนๆเราจะมาไล่จากขวามือนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของกระจกครับ โดยไปรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ เราไปตรงกลางเพื่อขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เราไปเช็คขนาดของกระจกโดยใช้คำสั่ง dis นะครับ พิมพ์ di space bar นะครับ คลิกซ้ายณมุมด้านบนและคลิกซ้ายณมุมด้านล่าง กระจกนี้จะมีขนาดที่ 0.7 รายงานทั้งที่ตัว crosshair และตัวบรรทัด command นะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ มีความกว้างนะครับ ก็ต้องมีความยาวนะครับ โดยเข้าคำสั่งเดิมให้เพื่อนกด space bar ได้เลยนะครับ สังเกตที่บรรทัด command จะขึ้น this specify first point จุดแรกนะครับ คลิกซ้ายณจุดตรงนี้แล้วไปด้านซ้ายมือคลิกซ้ายครั้งหนึ่ง จะมีขนาดที่ 0.5 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกระจกเนี้ยจะมีขนาดที่ 0.7 คูณ 0.5 นะครับ แล้วไปตั้งอยู่ยังไงนะครับ เช็คระยะห่างนะครับ space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายณจุดตรงนี้และไปที่ขอบผนังคลิกซ้ายครั้งหนึ่งจะมีระยะห่างที่ 0.25 นะครับ ทางด้านแนวตั้งแนวนอนนะครับ space bar ครั้งหนึ่งเพื่อเข้าคำสั่ง dis นะครับ ดูที่บรรทัด command จะขึ้น this specify first point นะครับ คลิกซ้ายนะจุดขอบกระจก แล้วมาที่ขอบพื้นของตู้เลยนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งจะมีระยะห่างที่ 0.249 ก็ตีไปละ 0.25 นะครับ เท่ากันทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเขียนตัวของกระจกกันก่อนนะครับอันขวามือนะครับ แล้วใช้คำสั่ง rectangle นะครับ เขียนกระจกห้องน้ำตัวนี้นะครับ โดยเข้าคำสั่งย่อ rec space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายณจุดใดๆ แล้วก็พิมพ์ assign จุด7 comma จุด5 space bar ครั้งหนึ่ง